นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญว่าเป็นไปตามแผนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้สนับสนุนกฎหมายเลือกตั้งฉบับนี้อยู่แล้วเมื่อไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่เป็นเรื่องดีตนเชื่ออยู่แล้วว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญศาลวินิจฉัยเช่นนี้ก็ทำให้ข้อโต้แย้งนี้จบไปและการเลือกตั้งจะได้เดินหน้าเมื่อถามย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐวางแผนเตรียมการเลือกตั้งหลังจากนี้อย่างไรนายไพบูลย์กล่าวว่าเตรียมพร้อมอยู่แล้วทั้งเรื่องผู้สมัครที่จะลงเลือกตั้ง 400 เขตส่วนนโยบายในฐานะที่ตนเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคกำลังประชุมกับคณะกรรมการและคณะทำงานเพื่อให้มีนโยบายที่ยึดกฎ 3 ข้อคือ 1. ทำได้จริง 2. ถูกใจประชาชนทุกกลุ่ม 3. ต้องถูกต้องตามกฎหมายมั่นใจว่านโยบายครั้งนี้จะได้รับความถูกใจจากประชาชนแน่นอนเพราะเราพร้อมทุกด้านในการเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อดูบริบททางการเมืองแล้วเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรครัฐบาลแน่นอนและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลเมื่อถามว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครนายไพบูลย์กล่าวว่าส่วนตัวเสนอพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเพราะเชื่อว่ามีความเหมาะสมจากการนั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีสามารถประสานงานได้กับทุกฝ่ายให้ฝ่ายต่างๆมาร่วมทำงานกันและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายไม่ขัดแย้งกับฝ่ายใดจึงมั่นใจว่าจะเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน